5 สถานที่ในการใช้รถกอล์ฟนอกสนามกอล์ฟมีที่ไหนบ้าง 1. รีสอร์ทโรงแรม พาแขกเดินชมพื้นที่ ใช้รับส่งลูกค้าภายในพื้นที่ เพิ่มภาพลักษณ์ความหรูหรา เคลื่อนที่เงียบ เหมาะกับพื้นที่พักผ่อน ใช้ตรวจตราพื้นที่ เคลื่อนย้ายอุปกรณ์หรือพนักงานให้เร็วขึ้น 2. โครงการหมู่บ้าน คอนโด ใช้เป็นพาหนะภายในโครงการ รับส่งลูกบ้าน ตรวจตราความปลอดภัย ใช้ในโซนที่ต้องการความเงียบและเป็นระเบียบ 3. โรงพยาบาล สถานพยาบาล ขนย้ายผู้ป่วยหรือผู้ใช้วีลแชร์ รับส่งผู้ป่วยนอก เคลื่อนที่ในพื้นที่กว้าง ตึกใหม่ อาคารหลายโซน 4. งานอีเวนต์ งานแต่งงาน แหล่งท่องเที่ยว นัดใช้รถกอล์ฟเป็นพาหนะ รับส่งผู้ร่วมงาน อำนวยความสะดวกทีมงาน เคลื่อนที่ง่ายในพื้นที่คนเยอะ 5. โรงเรียน มหาวิทยาลัยที่มีพื้นที่กว้าง ใช้รับส่งนักเรียน บุคลากรระหว่างอาคาร เหมาะกับแคมปัสใหญ่ โรงเรียนประจำ มหาวิทยาลัยหลายตึก ประหยัดพลังงานกว่าใช้รถน้ำมัน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สนใจรถกอล์ฟไฟฟ้า หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถกอล์ฟทักหาเรา The Grand Golf ได้เลยนะคะ